ได้ ง่ายเข้าใจได้ง่าย
สระอีสระอิสระอุสระอู
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนไม่ได้เรียนแล้วจะไม่เข้าใจ ไม่ได้สรุปขนาดนั้น
สระอี สระอุสระ
การนับเวลาสำเร็จยติจตุถกรรม และการออกหนังสือสุทธิ มีอะไรไหมวงเล็บแปดจะถามอะไรไหม มีอะไร เรื่องแปดมีอะไรไหม
การนับเวลายติยติกรรม
อย่างก็เคยมีผู้ถามผมว่า
นับเวลาสำเร็จ
บวชคู่ เป็นพระพร้อมกัน จะให้ยังไง
ก็ฉายาใครเกิดก่อนก็ให้คนนั้นก่อน
ถ้าผมจำไม่ผิดมีคนเคยถามผม
ใช่ไหม
ใช่
ฉายาใครสวดก่อนก็
ใช้การสวดสุดท้าย
เช่นบวชนาคคู่เนี่ย
แล้วเวลาลงลงเวลาเท่ากันเท่ากันนะ
โสภาไส ยะ
แต่เวลาลงเท่ากันแต่นับนับไอ้คนพี่คนน้อง
พร้อมกัน
ใช่
ใช่ไหม
บางทีมันห่างกันพี่สองปีนะ
นับถือ นับถือกันใช่ไหม
แนวคิดผมเนี่ยเนี่ย ผมให้ลงเวลาพร้อมกัน
อินทปัญโยจาจันทบุโพจาอ่า แต่มันก็เวลาลงในเวลาเท่ากัน
ทีนี้บวชเวลาพร้อมกันแล้ว อาจจะมีคนเถียงอ่ะ
อุปัชฌาย์ก็มีลงพร้อมกันแต่อุปัชฌาย์ก็เคยลงพร้อมกัน
แล้วเวลาออกหนังสือสุทธิอ่ะ จะให้มันหนึ่งหนึ่งนะเหรอ
ใช่
ไอ้นี่ก็หนึ่งไอ้นั่นก็หนึ่งนะเหรอ
ก็ดูนาคเอก
แต่ว่าใครเกิดฉายาก่อนก็จะได้เป็นเป็นพี่เป็นนาคเอก
ผมผมผมว่าผมเนี่ย
หลักหลักความเป็นจริงเนี่ย หลักความเป็นจริงเนี่ย มันต้องให้พร้อมกันนั่นแหละ แต่มันมี ผมเคยได้ยินบาง บางท่านพูดบอกว่า เหมือนอย่างก็ไปเทียบอย่างก็ เด็กแฝด ก็ไม่รู้ว่าท่านไปไกลถึงขนาดนั้นหรือ
เด็กแฝงออก
พร้อมกัน
ไป
มันไม่ใช่มันออกมันมันออก
เพราะออกคนละที
อ๋อแต่อย่างแฝดมัน
ทีมันยาวไปหน่อยนึง
ไหลมาตามมันน่ะเนาะ อย่าอย่างนั้น ไอ้อย่างนั้นไอ้คนออกก่อนต้องหนึ่งแน่ละ เกิดก่อน
ไอ้คนก่อนเป็นพี่คนออกน้อง
ไม่เว้นว่าเวลาบางทีมันเหมือน
ไม่ถูก
มันใกล้เคียงกันมากนะ
เออ
ใกล้เคียงกันมาก
เออ น้องน้องก็น้องน้อง
ทีนี้ ถ้าถ้าให้พร้อมกันท่านจะถามผมต่อไปไหมล่ะและเวลาออกหนังสือ
ออกก่อนเป็นพี่ไม่ใช่เหรอแฝด
เป็นน้อง
สุทธิ
ฮะ
ออกความเป็นน้อง
มันก็ต้องเรียง มันต้องเรียง
ส่วน พี่พี่ออกเสียสีละให้น้องออกก่อน
ม มีบางท่านบอกว่าให้เวลามันเรื่องกัน
แต่เราก็จริงนะ ตัวมันจะใหญ่กว่านะออกทีหลังเรื่องก็แต่
หมายความว่าให้เวลาเนี่ย
มันก็เหมือนกับ
แต่ว่าคนออกก่อนเนี่ยเวลาลงเวลาลงวันเดือนปีเกิดมันต้องลงก่อนคนที่ออกทีหลังอยู่แล้วตามปกติใช่ไหมล่ะ
นาคเอก นาคเอกเนี่ยสมมติว่า หมายความว่าโอ้โหไปห่างแล้วก็ตอนนั้น
ถ้าตามกฎหมายอ่ะอยู่รอดเป็นทารกแล้วคลอดออกมา
ห่างตั้งนาทีก็บนเนี่ย <laughs> นาทีบน
ใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่แต่ใน
แต่โอ้โหนาทีมันก็นานนะเนี่ย
ในทางในทางกฎหมาย
นานนะเนี่ย
เขาจะไม่ได้ในในใบเกิดเขาจะไม่ลงว่าคนนี้เป็นพี่คนนี้เป็นน้อง
ใช่เขาจะลง
แต่เรา
ฮะ
เลย
ใช่แต่เราไปถือถือ
ไม่เวลาเราออกหนังสือสุทธิ
เรา
ออกหนังสือสุทธิมันหนึ่ง
เป็นความเชื่อผม
อ่าเป็นความเชื่อ
ที่เสียสละน้องลงมาก่อน
หนึ่งก็ให้เวลานี้สองก็ให้เวลานี้เหรอ ก็ได้เนาะ
ผมก็มีเนียนแปดสาม
ไม่เห็นแปลกเพราะของจริงเป็นงั้น
มีสามเหรอ
ครับ
เพราะว่า
แต่ว่านาคเอกก็ต้องให้เป็นเลขที่หนึ่งไปกำลังพูดอย่างนั้นใช่ไหม
คนออกก่อนคนออกก่อนโกเล็กไง คนที่คนที่ออกหลังโกโกเองก็แต่
ส่วนใน อีกรูปหนึ่งก็ให้เป็น
นั่นแหละ
เลขที่สองไปแต่ก็เวลาก็อันเดียวกัน
ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่า เพราะว่าเราละนัดเราเราส่งอาตยะครั้งที่สาม
มันก็เป็นไปได้นะ
มันก็ต้องลงพร้อมกันอีก
ลงพร้อมกันแต่มันมีหัวไงใครเป็นลำดับหนึ่งลำดับสองเพราะเรา
อ่า
รู้รู้อันนั้นรู้อันนั้นก็ก็ผม
สวดรูปนี้ก่อน ใช่ไหมเราสวดฉายานี้ก่อนแล้ว
ก็
ผมก็อยู่
สวดฉายานี้ทีหลัง
น่าจะ
ตัวเล็กก็อยู่สองลูก
จริงๆเขาก็สำเร็จพร้อมกันเนาะ
เพราะว่าชำนาญ เป็นเป็นพี่ผมเพราะว่าเขามาส่ง
สำเร็จเป็นภิกษุพร้อมกันเนาะ เราจะไปให้เวลาเขาเหลื่อมล้ำ
นับถือกันเฉยๆนะเออแต่ว่าลงในหนังสือเวลาเดียวกัน
ก็ก็คงไม่ใช่อ่ะ ก็คงให้เวลาเดียวกันส่วนเวลาออกหนังสือสุทธิก็ไล่ตามลำดับได้ นะไล่ไล่ตามลำดับได้เวลาก็ยังเหมือนเดิมแต่เลขที่ เลขที่ก็ ไปตามหลัก สารบัญเป็นหลักการ ว่ามันต้องมีหนึ่งต้องมีสองต้องมีสาม
เป็นพร้อมกันอีก
หรือว่าใครได้รับองค์ความรู้
หนึ่ง หนึ่ง
ที่แตกต่างมาจากนี้ที่ไหน จะได้เอามาคุยกัน
ผมก็เวลาชำนาญก็แยกกันทำ
อืม
ทำคนละเที่ยว
ผม
ผมก็
ไอ้ตัวเรียน
ก็ ก็พร้อมกันก็นั่นแหละอย่างที่ผมให้หลัก
ก็มี ผมทำแล้วแล้ว
แต่เวลาหนังสือสุทธิ
แล้วผมไปทำใหม่อีกอ่ะ
ได้แต่เวลาออกหนังสือสุทธินั่นแหละต้องไหลไปตาม
ทำใหม่ใช้เลขเดิมให้เขาเลขเดิม
เจ้าอำเภอมาได้เลย
หนึ่งสองสาม
เลขใหม่ เพราะผมใช้เลขเดิมทำใหม่เลยใช้
เดี๋ยว เนี่ยอยู่อยู่ มันไม่ได้เกิด
ใช่ใช่
อย่างของผมเนี่ยผมยังไม่ได้ทำเลย
หน้าที่พระอุปัชฌาย์ตามหนังสือวินัยมุขและกฎมหาเถรสมาคมในการแต่งตั้งถอดถอนพระอุปัชฌาย์
ทำ ทำมาเลย ไอ้หนังสือเขียน ไอ้คำว่าให้อภัยแล้วให้แล้ว ครับ
อันนี้หนังสือวินัยมุขท่านก็ต้องไปดูประกอบเลยนะทิ้งไม่ได้นะทิ้งไม่ได้
ผมอ่าน ผมอ่าน แต่ว่าในในนั้น
รู้สึกในเล่มนี้เขาก็รวบรวมมาให้บางส่วนใช่ไหมวินัย
ในในนั้น